สามีโทรมาหรือยังน้อง
ยังจ้ะสงสัยติดสาว
ยัง สงสัยติดสาว สงสัยติดสาวปะทุใส่ได้ใส่เสียงามแต่ว่าอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แจ้งของแท้เนาะล่ะเนาะมันจังเป็นเมียแอดดีผีองก้อยแท้
เมียตัวจริง
เมียตัวจริง เอา อีนางนี่สิขอเรียกไว้ลานี่
บ่ได้ขอเลย
เฮ็ดหยัง อืม
ขอบุญบารมี
ขอบุญบารมี บุญบารมีนะครับ อืม มื้อนี้มื้อนี้จะคำ
สิบสี่
สิบสิบสี่คำ
สิบสี่
สิบสี
แหลมบ่แหล่มบ่
ฮะ
แหลมบ่
อิหยัง
ดับบ่
ดับดับ
เออดับอืมอืม ดับดับ อืม อับเป็นสีไหวปูพี่น้องนะครับ ไหวอธิษฐานเอา อยากได้หยังก็ขอปูมันบ่แขก
จ้ะ
อืมแต่จียายแขกเพิ่นกะ ไหวอธิษฐานเอานี่ล่ะก่อนจะได้แอดดี้กันเลย <laughs> อืม ได้ไปใส่บ่มื้อนี้แขก
อยู่เฮือนตัด
อยู่เฮือน
หาซักจ้ะ
วันที่สิบสามมาเอิ้นไอ้นะ
จ้ะ
สิพยายามมันอยู่ดอกมันอยู่ใกล้ไหมอยู่เมืองท้องนี่ไหม
ไปพร้อมกันนะเจ้า
เออไปพร้อมกันเออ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 อาสิพยายามมันอยู่ อืมเขาต้องไปเสื้อไผ่มันเนาะบักแอดดี้ต้องไปเสื้อไผ่ อืม เดี๋ยวนี้นี่ เพิ่นนี่คิดยากแล้วละย่านเมียไปอืม มันไล่มาหาอ้ายอยู่ อ้ายจะจะพาเมียข่อยไปเด้อพะนะวันที่สิบสามนี่พะนะ โอ้ยบ่ได้พามันไปมิแต่มันสิไปเองอะดอกว่า อืม
ซาใกล้ๆเนาะ
อืม จักคุยล่ะเสียงจักกู
ห้า
อ่า
อืม
ที่นั่งนี่เสียงมันสิแจ๊ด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  เทียนคือบ่เทียนสีนั่นคือบ่เทียนสีเหลืองซึ่งบ่มี
ตอนข้าวสะอาด
ครับสะอาดโอ้จิตใจสะอาด
คนมักสะอาด
คนว่าสะอาด โอ้ยเนาะ เอาแขกไม่ได้ลักรถแขกคุณ
อ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ยครับพี่น้องครับมึงเวลามึงจะไปพายกระเป๋ามึงสี่ยางมานี่เด้อเพราะว่าเดี๋ยว
นึกว่าเสียงหมา
บ่แม่นกระเป๋ามันอันตรายเลยคนแถวนี้เขา
อ๋อ นึกว่าเสียงกระดิ่งหมา
อ่าชุดกระชากลากกระเป๋านี่นะ
ซิมแกงโม่ไหม
อืม ลากกระเป๋าไปมันเงินจักแสนอยู่ในหัน
รสชาติ
โอ้
น่ะ
เป็นยังไง
เงินสี่พันมื้อนั้นก็เบิดแล้วล่ะ
อืม อืม ฝากความคิดว่าคิดถึงไปหาผัวเอา เบ้าเลยเพราะว่า
ไอแอดดี้เจ้าเจ้าเจ้าสู้เด้อ
เออ เออ
ข่อยสิไปหาเจ้าวันที่สิบสาม
เออ แต่ไหนมันกับเบิ้งช่องไอ้ไทยมันเบิ้งแน่นอน
โอ้ยเนาะ
เออเออเอาซ้ำนี่บ่
จำนี่แหละเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่ง
โอ้ยว่าให้เขาได้ดีใจก็นั่นเนี่ย อืม
โอ้ยพอละ
มันบ่นั่นดอกแขกไอ้สิบอกมันบ่คนเด็ดมันมันมันบ่ได้ เจ้าสู้ดอกของหึงไปเองซื้อคิดไปเองซื้อไอ้วะ
โอ้ยหึงไปยังแล้วเนาะเศร้าหึงละค่ะ
คิดไปเองอืมอืม เศร้าหึงหล่นเนาะเนาะหึงหลดผู้ใด บอกเรื่องนี้ผู้ใดมาเอาผัวนี่ แถมเงินให้รวดไอ้วะเนาะแถมเลย
แม่น
เออแถมเอาผู้ใดอยากได้แอดดี้เพียงก้อยเอาไปครับยายแขกแล้วแถมเลยครับไม่สิแถม <laughs> ทองคำสามบาท <laughs> มาใส่อีกคันหนึ่งอันผู้ใดมาเอาแอดดี้ไป <laughs> เบ้าเหรียญซื้อดอกแอดดี้มันได้ยินป้าโถ สิว่าเด้อเนาะ
ขายกูกินปานนี้บ่เจ๊
ขายอุจิมันนี่ ตอนนี้
โอ้
สองสาวเขาก็จะ
โห
ผู้ใดเกี่ยงก็ละไม่
ข้าวนี่นะ
ไหว้
ซีมไหม
เออ
ไว้
เออ
ตกใจ
ซิแม่ อีหลาได้ยังกิน
แกงนอต้มไก่
แขกนอต้มไก่พี่น้องเด้อเอาแขกลองซิมึงแขก อันนี้นอรันนอรัน
เนาะนอนแล้ว
นอรันนอรันเออนอรัน
บ่เคยกินนี่
บุญเดือน
เออนอรันของไอ้มนต์ออกมา ฝากอันนี้นอไก่
นอกไก
<laughs> เฮ้ย ผู้ใดมา
โอ้ย
มัดไก่คักแค่นี้เอาลวดมามัดไก่คักแค่นี้ <laughs> อืมเขาเอาต่อตัวไอ้หลาแซ่บวะ
อ้าวบ่มีโต๊ะเนาะ บ่มีโต๊ะ
โอเควะ
แซ่บแซ่บ
อืมต้องยอมรับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เฮ็ดกับเขาแซ่บเด้นางนี่ <laughs> เต้นเบิ้งเต้นเบิ้งสุก กูจะมาสั่งตาแบบนี้เด้อวะ <laughs> คือตาผีปอบเด้อวะ มาพี่น้องมากินข้าวแลมกันเด้อครับเด้อแจกนอรันครับแจกนอรันอันนี้นอรันครับอันนี้กาต้มไก่พี่น้องต้มไก่
นอลั่น
ไอ้เพิ่นจะเอาไป
เอาไว้หันแหละความลง
ไหว้
ได้แล้วแก่แล้วก็เมื่อเลยบัดนี้
ปูดอก เออไปรถ
ได้แล้ว
อืมไปรถไปละ
อารมณ์มันตั้งหาแล้ว
อืมอืมโอ้ ไปอีหลีว่ามาสั่งมาแขกกูนี่สั่งงานได้เพียง
ฟังแบบใด
ก่อนจากเจ้าไกล ขอสั่งไว้แน่สักหน่อย <laughs> ไปแล้วพี่น้องครับยายแขกแดกตับไปแล้ว